Two, three, go.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคลกันค่ะ วัดที่เราจะไปนะคะ ชื่อวัดว่าวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ
การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เลือกเดินทางได้หลายเส้นทางเลย วันนี้เรานั่งรถเมล์สาย 509 มาจากป้ายโรงพยาบาลบางไผ่ค่ะ มาลงที่เทเวศราคาก็ 17 บาทเท่านั้น ลงไม่ถูกเนี่ยก็สามารถบอกกระเป๋ารถเมล์ได้ แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ 500 เมตรค่ะ ก็ถึงวัดแล้ว โดยวันนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปสักการะพระเจดีย์ภูเขาทองด้านบนกันค่ะ
ใช่ทางนี้แหละ เดินขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่าย เดินขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถ่าย
ในส่วนค่าเข้าชมนะคะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียค่าเข้าคนละ 100 บาท ส่วนคนไทยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ต่อมานะคะ เดินขึ้นมาก็จะมีวิวเป็นน้ำตกบ่อปลาคาร์ฟมีคาเฟ่ด้วยค่ะ ก็เดินเดินไปนะคะ ก็จะมีจุดพักค่ะ มีฆ้องใหญ่แล้วก็ระฆังให้เราตี ซึ่งมันเสียงดังกังวานมาก
ซึ่งภูเขาทองเนี่ยสร้างขึ้นสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันได้รับจากประเทศอินเดีย ซึ่งขุดจากเนินพระเจดีย์เก่าในเมืองกบิลพัสดุ์เป็นปูชนียสถานและสัญลักษณ์อยู่คู่วัดสระเกศ โดยวัดสระเกศนะคะ ก็จะมีหมุดโฉนดที่ดิน แล้วก็ถือเป็นสะดือเมืองอีกด้วยค่ะ รอบๆนะคะ มองออกไปจากที่สูงเนี่ยก็จะเห็นบ้านเรือน รถ ถนน ผู้คน วิวก็คือรวมๆแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ไกลสุดสายตาเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างใน แล้วค่ะ คือสวยมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ อากาศก็เย็นสดชื่นค่ะ เพราะว่ามีเครื่องปรับอากาศที่ช่วยคลายความร้อนให้เราค่ะ อีกไม่กี่เดือนแล้วเราก็จะเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วค่ะ ก็เลยถือโอกาสไหว้พระขอพรเป็นสิริมงคลสักหน่อยค่ะ
อีกทั้งถ้าใครอยากขอพรด้านความมั่งคั่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความรัก รวมถึงหากใครอยากขายที่ดินหรือเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ก็สามารถนำโฉนดมาเพื่อขอพรให้ขายบ้านที่ดินได้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปขึ้นสวรรค์กันนะคะ ทางขึ้นเราสามารถเดินตามป้ายมาได้เลยค่ะ ระวังตรงทางขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างเล็กแล้วก็แคบนิดนึงค่ะ
พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยอากาศก็จะร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ก็จะเจอกับภูเขาทองที่ใหญ่มากๆให้เราได้กราบไหว้กันค่ะ โดยเขาเนี่ยจะสร้างภูเขาทองนี้ครอบพระบรมสารีริกธาตุองค์ของจริงที่อยู่ชั้นเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
อีกทางนะคะก็จะมีให้เราเนี่ยบูชาผ้าไตรแล้วก็กราบไหว้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุบนภูเขาทองด้วยค่ะ
อะไรไม่รู้อะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสูงสุดแล้ว เราก็จะมองเห็นวิวได้ทุกมุมเลย สวยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงไปข้างล่างกันเลย
เดินลงมาแล้วก็จะเจอกับหลวงพ่อโตนะคะ พวกเราขอแวะไปกราบไหว้เสริมพลังใจอีกที่หนึ่งค่ะ
เพื่อนหันมาบ๊ายบายหน่อยนะ
และเรานะคะก็จะเดินลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะเจอถ้ำอยู่ตรงเชิงภูเขาค่ะ โดยข้างในนะคะก็จะมีการจำลองมรดกโลกที่ถูกทำลายไปแล้ว นั่นก็คือพระพุทธรูปที่จำลองมาจากเมืองบามิยานค่ะ ประเทศอัฟกานิสถาน
มาดูในกล้อง
ช่วงที่เราไปนะคะก็จะเป็นช่วงปีใหม่ค่ะ ก็จะมีงานวัดด้วยค่ะ ร้านดังๆมาเปิดเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาไหว้พระทำบุญมาเที่ยวแบบพวกเรานะคะ วัดภูเขาทองเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวเพื่อสนับสนุนสถานที่ดีๆ แล้วก็สวยภายในประเทศของพวกเรากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไง
กะทิใบเตย แล้วก็